สะพานขาวทาชมพู เป็นทางอ่านี่ หลงรักสะพานขาวท่าแม่ทา อำเภอเอ้ยจังหวัดลำพูน นะครับ ตอนนี้เรากำลังจะเดินขึ้นไป ชม สะพานขาว
ถ่ายด้านข้างสวยกว่านะ
เนี่ยเนี่ยสะพานขาวเป็นทางรถไฟมาจากเชียงใหม่
ลำปาง
มาจากเชียงใหม่แล้วจะวิ่งไป
ลำปาง ลำพูนลำพูน
ไปทาง
ลำพูนลำปางลำพูนด้วย
ลำปาง ตอนนี้ผมอยู่ในเขตของจังหวัดลำพูน เราเดินมาดูสะพานขาวใกล้ๆนี้ เนี่ยครับ เป็นโครงการเป็นคลองชลประทานก็มีแพมีร้านขายอาหาร อยู่หลากหลาย
โรงแรมนั่นน่ะโรงแรมของโรงแรมขุนตาล
อันนี้ สะพานขาวของ เราได้มีโอกาสมาเที่ยว ฝั่งนู้นก็น่าจะเป็นฝั่งโซนสนามกอล์ฟ
อืมของโรงแรมขุนตาลนั่นแหละ
โรงแรมขุนตาล
อืม
ฝั่งนี้ก็เป็นสนามกอล์ฟ ตรงนี้มีร้านขายอาอาหารมาดื่มมากินได้ตรงนี้ใครอยากดื่มมากิน คนก็มาดูมาเลี้ยงอาหารให้อาหารปลาตรงนี้ก็มี
กรมชลประทาน งั้นโครงการกรมชลประทานของ
รถไฟจะมาหรือเปล่าน้ำมามาก็คงพอหลบได้เพราะพื้นที่กว้างอยู่ไม่ได้แคบจนเกินไป สะพานขาว ทาชมพูคือหมู่บ้านทา หมู่บ้านทาชมพู เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกสถานที่หนึ่งที่จังหวัดลำพูน ที่อยู่ในเขตอำเภอทา
คือบ้านทา
ทาก็จะมีหลายทานะครับมีทาป่าตึง ทา
ปลา
ป่าสัก
ปลาปลาดุก
ทาปลาดุก โอ้มีหลายทาครับหมู่บ้านมีหลายหมู่บ้านที่เป็นทาคำว่าทา
นำชื่อด้วยทา
เพราะว่าอยู่เขตอำเภอทานี่ก็จะขึ้นชื่อด้วยคำว่าทาทั้งหมด
บ้านทา ชื่อทาบ้านทาบ้าน
อำเภอ อำเภอบ้านบ้านทาหรืออำเภอทานะ
บ้านทาเขาเรียกบ้านทาบ้านทา
อำเภอบ้านทาหรืออำเภอทาเฉยไม่ใช่เหรอ
อำเภอบ้านทา
อำเภอบ้านทา
บ้านด้วยบ้านทา
นี่เรามาเดินดูตรงริมฝั่งนี้ผมจะข้ามไปดูฝั่งนู้น ทางเส้นนี้ก็จะวิ่งเข้าอ่าขุนตาลนะครับถ้ำขุนตาล จากนี้ไปก็จะเป็นถ้ำขุนตาล ก็จะมีนักท่องเที่ยวมาเดินมาเที่ยวเยอะอยู่ เดินเดินตามมา เอาบรรยายหน่อยสิ
เออวันนี้ปามาส่งอาที่บ้านทาป่าตึง
ผาตึงใต้
ป่าตึงก็เลยแวะมาเที่ยวตรงนี้ค่ะ ยังไม่เคยมาดูเลยสวยดี
ค่ำๆก็มีผู้คนมาเที่ยวเยอะเหมือนกันนะ ดูบริบริบริเวณโดยรอบดูไหมจะมี แค่ไอ้ ริมน้ำข้างๆริมน้ำก็จะมีสถานที่ให้เรากินให้เราอะไรอยู่ เนี่ยดูเนี่ย
น่าจะปั่นจักรยานได้นะตรงเนี้ยข้างล่างเนี่ย อุ๊ย
สถานที่ข้างล่างนี่ก็เป็นน่าจะเป็นสถานที่ปั่นจักรยาน
สาธุ
ปั่นได้ จะเป็นสถานที่สนามกอล์ฟเขา
เป็นโรงแรมของขนแตนนั่นแหละของสนามกอล์ฟขนแตน
เขตโรงแรมอยู่ฝั่งนู้น
มันได้ไง ข้ามมาถึงของนี้ว่าคนรวยที่คนรวยที่ซื้ออะไรได้ทุกอย่างเลยเนาะ
เงินอำนาจของเงินซื้อได้ทุกอย่าง
ข้ามมาฝั่งนี้ได้แล้วก็ ก็สะพานได้เลยมาซื้อฝั่งนี้
นี่ครับผมมาเขตริมฝั่งนี้จะไปเป็นถ้ำขุนขุนตาลทางนี้ละ ทางรถไฟจะเข้ามุดถ้ำขุนตาล เราก็เดินมาชม สะพานขาวถึงมาถึงฝั่งนี้
ร้านกาแฟลุงอะไรนั่นน่ะ
นะฮะ โอ้โหนู่นฝั่งนี้ก็มีเห็นไหม
ร้านกาแฟอะไรอ่ะ
สถานที่ท่องเที่ยว
เอาสุดเลยนะ เขาเขียนว่าร้านกาแฟอะไรตรงนั้นเห็นไหมมีร้านกาแฟอะไรสุด
ฮะ
สุด
เขาไปนั่งดื่มกาแฟตรงนู้นนะมีที่สวยๆให้ดูให้ชมมี สถานที่ต่างๆที่อยู่ในนี้ ใกล้ๆบริเวณ สะพานขาว
ไอ้อันนี้เป็นของของโรงแรมเหรออาจารย์ที่สองฝั่ง
ร้านเลยกะ ร้านนี้หัวใจครับ
อ๋อประจำเหรออ๋อ
ของโรงแรมคือแค่แค่นี้ใช่ไหม
เป็นสนามครอบครับโรงแรม
อ๋อ
อ๋อนี่บริเวณนี้สนามกอล์ฟทั้งหมดเลยของโรงแรม
ครับ
อ๋อแต่ร้านนี้ไม่ใช่
อืม
ร้านนี้หัวใจ
อ๋อร้านนี้เขาว่าเข้าไปได้ไปกินนะมาตั้งไหน
อ๋อมาตั้งพูดนะครับ
อ๋อ
เขามีทางเข้ามาใช่ไหม
อ่า
อืม อ๋อแต่นี่เป็นของ สนามกอล์ฟนี่มัน
เนี่ยอันนี้เป็นสนามของสนามครอบอันนี้เป็นของ เป็นไงที่เป็นโฮสต์น้ำครับ
อ๋อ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 ต้องเข้ามาเหมือนกัน
อืม โอ้เรา
ลงมานี่ก็ได้
อืมถ้าถ้า
ถ้าเอารถมาก็ต้องไปทางนี้
อ๋อถ้ารถจอดนี่เขาก็เดินมากี่นี่ก็ได้แล้วเข้าทางเพจก็ได้ล่ะอ๋อเจ้าเจ้า
อืม โอ้ต้องนี่จะไปไหนเนี่ย
ผมไปวิ่งนะครับ
อ๋อเอาเลยเอาเลยตามสะดวก อันนี้นี่ตะวันจะตกดินแล้วครับนี่ตอนนี้ผมมาค่ำๆแล้วตอนนี้ประมาณเวลาอยู่ที่ประมาณ จะห้าโมงแล้วครับจะหกโมงแล้ว
ห้าโมงกว่าจะหกโมง
ห้าโมง
นี่นี่
สี่สิบนาที
ก่อสร้างพศสองพันสี่ร้ หกสิบสอง
อ่าดู สะพานนี้สร้างเมื่อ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 ไหร่
สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง
อันนี้ สะพานโครง
คสล
คสลยาว แปดสิบเจ็ดเมตรสามสิบเซนสร้างพศ สองสี่หกสอง สะพานนี้ไม่ใช่ธรรมดาสร้างนานแล้ว ทำไมไม่เห็นคนอ่ะ นี่คือสะพาน
สะพาน ไอ แถวอำเภอบ้านทาชมพู ที่เป็นสะพานข้ามทางรถไฟที่จะเดินทางมาจาก
ด้านหลังนั่นคือจะเข้าดอยถ้ำขุนตาลนะ
ท่าขุนตาลมาจากลำปาง
อ่ามาจากลำปางด้านหน้านี่คือ
จังหวัดลำพูน
จังหวัดลำพูนนะ
ที่จะไปเชียงใหม่
อืม
วันนี้
เชียงใหม่
ไปส่งอามาก็เลยแวะมาเที่ยวแวะมาดูแป๊บนึง
ลำพูนเชียงใหม่ เรามาดูที่บอดีบ้านอาอยู่บริเวณนี้ก็เลยได้แวะเข้ามาเที่ยวดู
ไม่เคยมาดูเลย
ยังไม่เคยมาดูเลยตรงนี้
เป็นคนลำปางแต่ไม่เคยดูเลยเพิ่งรู้นี่แหละ
เออเออ
ว่ามีที่สวยๆแถวนี้ด้วย
สะพานขาว สร้างมา สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง ถ้าจำไม่ผิดเมื่อเมื่อเมื่อกี้เนี่ย
เออเขาวิ่งได้ด้วยเนาะดีเนาะนี่เขาไม่ห้ามเหรอ
อืมสถานที่มีวิ่งได้
เออรถไฟเขาออกกำลังกายได้ด้วยเออดีจัง แต่รถไฟอะรถไฟยังไม่มาตอนนี้
รถไฟยังไม่มาเราก็อยู่บนรางรถไฟแต่เขาห้ามถ่ายรูปบนทางรถไฟนะเขากลัวรถไฟไปทับเอากำลังถ่ายรูปบนเพลินอ่ะ นะดู ว่าไงเธอ
ไม่มีอะไรพูดพูดไม่ออก
เออเนี่ยมันเป็นงี้แหละ
ก็ใคร ได้แวะมาลำพูนก็มาดูได้นะบรรยากาศดีแล้วก็อยากมาพักโรงแรมแถวนี้ก็มีนะ
ด้านหลังด้านหลังออกมาสวยงามภูเขาเป็นขนาบสองข้างทางเลย
เข้ามาเข้ามันอยู่ทางเข้าตรงโรงโรงพยาบาลบ้านทานะคะทางเข้ามานะ
อืมอืม
แต่ถ้ามาทางรถไฟก็ขึ้นจากลำปางมา
อืมอืม
ก็จะผ่านสะพานจะได้ผ่านสะพานนี้
ใช่ใช่ใช่
อ่าถ้าอยากจะแวะพักแถวนี้ก็ลง สถานีบ้านทาชมพู
อืม
อ่า
อ่ะเราเราบันทึกภาพนิ่งหน่อย เราก็ถ่ายรูป บนสะพานขาวมาสักระยะหนึ่งแล้วตะวันก็เริ่มคล้อยลงจะรับดินแล้วเหลือนิดเดียว ค่ำวันนี้วันที่เท่าไหร่นะ วันนี้วันที่
วันนี้วันที่ เดี๋ยวนะ
วันที่สิบนะเดือน
อ่า
วันที่สิบเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เราก็จะได้ลาสะพานขาวบอกลาหน่อยสิลาสะพานขาว
บอกยังไงล่ะ
เขาโอกาสหน้าจะมาเที่ยวใหม่
โอเค เดี๋ยวจะกลับลำปางแล้วนะคะ ลาลาแล้ววันนี้นะ เดี๋ยวโอกาสหน้าพาเพื่อนมาเที่ยวหรือลูกหลานมาเที่ยวเนาะมาชมวิวกัน
อืม ใช่ใช่มามามาชมสะพานขาว
สวยสวยจริงๆค่ะ
สวยครับสวยใครมีโอกาสมาก็มานะ
บรรยากาศสวยมากเลย
มาตอนค่ำๆก็ดีถ้ามาตอนเช้ารู้สึกอากาศจะร้อนตอนเที่ยงอะไรเงี้ย
เด็กน้อยเด็กๆน้อยน่ารักน่ารักน่ะ
อากาศจะร้อน
ถ่ายเด็กน้อยเด็กดิ
อ่าเนี่ยพาลูกพาหลานมาเที่ยว
พาครอบครัวมาเที่ยว
พาลูกพาหลานมาเที่ยวสะพานขาวเนี่ยน่ารักน่ารักนั้นเลยเนี่ย ว่าไงตัวเล็กโอ้ยน่ารักจังเลย
บ๊ายบายบ๊ายบาย ไปลูกบ๊ายบาย
bye bye ลูกครึ่งหรือเปล่าเนี่ย
ระวังตกแล้วลูกค่อยๆนะ
ว่าไงครับ โอ้ว่าไงครับไปแล้วเด็กๆอ้าวเราก็ถ่ายรูปเด็กๆแล้วก็ลา แสงสุดท้ายของวันนี้ ตรงนู้น โอเคครับแค่นี้ก่อนครับ